สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองย่อยเรื่องการเมืองการปกครองของไทยกันนะครับ โดยเราจะถอดรหัสเนื้อหาจากหลักสูตรของวิทยาลัยชุมชน ให้กลายเป็นคู่มือที่เข้าใจง่ายๆ แล้วก็เห็นภาพตามได้ชัดเจนเลยครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าครับ การเมืองเป็นเรื่องไกลตัวจริงเหรอ คำถามนี้เนี่ยเป็นจุดสตาร์ทของหลักสูตรนี้เลยนะครับ เพราะมันชวนให้เราคิดตามว่า เอ ไอการตัดสินใจใหญ่ ๆ ระดับประเทศเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงกันแน่ และเพื่อจะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราจะค่อยๆ ไล่เลียงกันไปตามหัวข้อเหล่านี้เลยครับ เริ่มจากภาพใหญ่สุดๆ ว่าการเมืองคืออะไร และค่อยๆ ซูมเข้ามาดูเส้นทางการเมืองของไทยเรา จากนั้นก็จะไปเจาะลึกโครงสร้างการปกครอง และก็ดูว่าอำนาจจากส่วนกลางมันลงมาถึงท้องถิ่นได้ยังไง และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วบทบาทของประชาชนอยู่ตรงไหนในเรื่องทั้งหมดนี้ครับ เอานะครับ มาที่หัวข้อแรกกันเลย เรามาทำความเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานกันก่อน จะได้เห็นภาพตรงกันนะครับว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องพวกนี้ เรากำลังหมายถึงอะไรกันอยู่ คำแรกเลยก็คือ รัฐครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า รัฐก็เหมือนเป็นกล่องใบหนึ่ง หรือเป็นกรอบที่ข้างในเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่าง ก็คือมีคน มีพื้นที่หรือดินแดนที่ชัดเจน แล้วก็มีรัฐบาลที่คอยบริหารจัดการทุกอย่างให้อยู่ในร่องในรอยครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้รัฐเป็นรัฐได้อย่างสมบูรณ์คำตอบก็คืออำนาจอธิปไตยครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันคืออำนาจสูงสุดในการตัดสินใจอะไรก็ได้ในบ้านของตัวเอง โดยที่ไม่มีใครจากข้างนอกจะมาสั่งได้ว่า เฮ้ย คุณต้องทำอย่างนั้น ต้องออกกฎหมายแบบนี้ ทีนี้พอมีอำนาจสูงสุดแล้วเนี่ยคำถามต่อมาคือ ใครเป็นคนใช้แล้วใช้อย่างไร ซึ่งในหลักสูตรก็จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยระหว่าง 2 รูปแบบหลักๆ ครับ แบบแรกคือประชาธิปไตย ที่อำนาจมาจากประชาชน เราเลือกตัวแทนเข้าไปใช้อำนาจแทนเรา กับอีกขั้วหนึ่งเลยก็คือเผด็จการ ที่อำนาจทั้งหมดไปกระจุกตัวอยู่ที่คนคนเดียว หรือคนกลุ่มเล็ก ๆ เท่านั้น โดยที่ไม่ต้องฟังเสียงประชาชนเลย พอเราเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานกันแล้ว ทีนี้เราลองซูมเข้ามาดูที่บ้านเรากันบ้างครับ ว่าเส้นทางการเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยครับ ภาพนี้สรุปได้ดีมากๆเลยครับ คือมันโชว์ให้เห็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะ จากยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก่อนปี 2475 มาสู่การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วหลังจากนั้นการเมืองไทยก็เข้าสู่ยุคใหม่ที่ถูกกำหนดด้วยรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาครับ ไอ้รูปแบบที่ว่าเนี่ยมันน่าสนใจมากครับ ในหลักสูตรเขาเรียกว่าวัฏจักรการเมือง เป็น pattern ที่เกิดขึ้นวน loop อย่างนี้ครับ คือเริ่มต้นด้วยการเลือกตั้ง ผ่านไปสักพักก็เกิดการรัฐประหารโดยทหาร จากนั้นก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาใช้ แล้วก็กลับไปสู่การเลือกตั้งอีกครั้ง ซึ่งวงจรนี้แหละครับที่เป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองไทยยุคใหม่มาตลอด แล้วปัจจุบันล่ะ โครงสร้างการปกครองของรัฐไทยเราหน้าตาเป็นยังไง ในส่วนนี้เราจะมาแยกส่วนให้ดูกันชัดๆเลยครับว่ากลไกของรัฐบาลเนี่ยมันทำงานยังไง หลักๆ เลยนะครับก็จะมี 3 เสาหลักนี่แหละครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลยนะ ฝ่ายนิติบัญญัติก็เหมือนแผนกคิดกฎออกกฎหมายต่างๆ ส่วนฝ่ายบริหารก็คือทีมที่ลงมือทำตามกฎนั้น และสุดท้ายฝ่ายตุลาการก็เป็นเหมือนกรรมการคอยตัดสินว่าใครทำถูกทำผิดตามกฎกติกาที่วางไว้ครับ แต่ว่าเพื่อให้แน่ใจว่าทั้ง 3 เสานี้ทำงานอย่างถูกต้อง ไม่ใช้อำนาจตามอำเภอใจ มันก็ต้องมีคนคอยตรวจสอบด้วยครับ ซึ่งก็คือบรรดาองค์กรอิสระเหล่านี้นี่เอง ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ตรวจสอบจากภายนอก คอยสอดส่องดูแลการทำงานของรัฐบาล ให้มันโปร่งใส เป็นธรรม โอเค ทีนี้เราจะมาดูกันว่าอำนาจจากส่วนกลางที่กรุงเทพเนี่ย มันเดินทางลงไปถึงพวกเราในแต่ละพื้นที่ได้ยังไง มันมีเส้นทางของมันอยู่ครับ โครงสร้างมันจะเป็น 3 ทอดแบบนี้ครับ เริ่มจากส่วนกลาง คือพวกกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่กำหนดนโยบาย แล้วก็ส่งคำสั่งลงมาที่ส่วนภูมิภาค อย่างผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ ซึ่งส่วนกลางเป็นคนแต่งตั้งลงมา และสุดท้ายก็มาถึงส่วนท้องถิ่นครับ อย่างอบจ อบต หรือเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่โดยตรงเลย หัวใจสำคัญของโครงสร้างแบบนี้เลยนะครับ ก็คือหลักการที่เรียกว่าการกระจายอำนาจ ไอเดียของมันก็คือพยายามถ่ายโอนอำนาจและความรับผิดชอบจากส่วนกลางไปให้ท้องถิ่นได้ตัดสินใจเรื่องของตัวเองมากขึ้น เพราะเอาเข้าจริงคนในพื้นที่ก็น่าจะรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุดถูกไหมครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ และเราล่ะ ประชาชนอยู่ตรงไหนในภาพทั้งหมดนี้ เรามีบทบาทอะไรในระบบนี้บ้าง หลายคนอาจจะนึกว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองคือการไปเลือกตั้ง ซึ่งก็ใช่ครับ แต่นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น จริง ๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปร่วมเวทีประชาพิจารณ์ เวลาจะมีโครงการอะไรใหญ่ ๆ เกิดขึ้น การชุมนุมแสดงความคิดเห็น การเข้าชื่อเสนอกฎหมาย หรือแม้แต่การทำงานผ่านองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆ ครับ ประเด็นหลักที่อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ก็คือ การเมืองมันไม่ใช่แค่อีเวนท์ที่ 4 ปีมีครั้งหนึ่งแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันคือกระบวนการที่เราต้องคอยติดตาม คอยมีส่วนร่วมกับเรื่องต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ทั้งเรื่องใกล้ตัวในชุมชนไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลย และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็วนกลับมาที่คำถามสุดท้ายที่เป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องนี้เลยครับ ว่าไอ้เรื่องโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมกับชีวิตประจำวัน กับถนนหน้าบ้านเรา กับชุมชนของเรายังไงบ้าง ซึ่งนี่แหละครับ คือคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อ